สวัสดีสาวๆ วันนี้มาสอนเทคนิคเติมกันแดดระหว่างวันแบบไม่ต้องล้างหน้าออกกันนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะเราใช้ชีวิตมาแล้วครึ่งวันปรากฏว่าโอ้โหบ่ายนี้ต้องเจอแดดหนักกลัวว่ากันแดดที่ทามาเดี๋ยวจะไม่เพียงพอยิ่งถ้าท่านใดมีปัญหาฝ้ากระเราก็ต้องกันแดดแน่นๆเลยใช่ไหมเพราะนั้นเราเอามาเติมค่ะกันแดดหลอดนี้เนื่องจากใกล้หมดแล้วเนาะก็เลยใช้ปลายหลอดของเขานะคะจิ้มจุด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 ไปที่หน้าได้เลยแต่ถ้ากันแดดท่านยังเหลือเยอะอยู่นะแนะนำให้ป้ายที่นิ้วนะแล้วค่อยแตะๆลงบนใบหน้าเล็กๆเล็กๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันติดเชื้อเนาะนะ เสร็จแล้วก็เอามือนะตบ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 เบาๆตบลงไปตรงๆและเบาๆไม่ลากนะไม่งั้นเมคอัพหลุดนะจ๊ะต้องบอกก่อนนะคะตบลงไปตบลงไปเบาๆนะคะ บางท่านบอกเอ๊ะเราทำหลังจากซับมันไหมใช่ค่ะหลังจากซับมันนิดหน่อยหรือถ้าท่านใดผิวแห้งไม่ต้องเลยค่ะเติมลงไปการเติมกันแดดระหว่างวันแบบนี้เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวด้วยทำให้หน้าดูฉ่ำนะคะแล้วใกล้ๆตาเห็นไหมคะกันแดดของฟีโอน่านี่คือความพิเศษสุดๆก็คือเนี่ยใช้ใกล้ตาได้รอบดวงตาได้ริมฝีปากได้แล้วเวลาเราแต้มเข้าไปที่มือชื้นๆกันแดดเนี่ยจะลบริ้วรอยใต้ตาที่แบบพอเรากระพริบตาไปทั้งวันเนี่ยบางท่านที่มีเส้นร่องใต้ตาจะชัดขึ้นมานี่ค่ะเติมปากค่ะป้องกันปากคล้ำป้องกันแสง UV เข้าที่ปากด้วยนะปึ๊บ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 เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยลงลิปสติกแต่อันนี้ปรากฏว่าลงกันแดดแล้วสีกลับมาผ่องนะก็เลยไม่เติมแล้วนะเปลี่ยนใจถัดมาปล่อยให้กันแดดแห้งเซตตัวสักประมาณ 2-3 นาทีนะจ๊ะแล้วค่อยเอาพับแตะแป้งมาสักเล็กน้อยเล็กน้อยไม่ต้องเยอะนะคะแล้วถ้าแป้งติดมาเยอะก็มายีที่ข้อมือก่อนนิดนึงเสร็จแล้วซับลงไปซับลงไปซับลงไปเป็นการเติมแป้งค่ะแต่ถ้าท่านใดที่มีรอยฝ้ากระที่ใช้คอนซีลเลอร์ปกปิดไว้หลังจากลงกันแดดแล้วถ้าเกิดเห็นว่ารอยฝ้าตรงนี้ฉันอยากปิดเพิ่มเนี่ยเราสามารถเอา The Tint เนี่ยมาลงหลังกันแดดได้นะคะปิดเป็นคอนซีลเลอร์เป็นจุดเล็กๆๆๆๆค่ะแล้วค่อยเอาแป้งปิดทับแบบนี้ค่ะท่านจะได้หน้าที่แบบสวยเด้งเนียนกริบแล้วก็มีกันแดดเต็มแน่นหน้าฉ่ำทั้งวันเลยค่ะโดยไม่ต้องล้างหน้าแต่งหน้ากันใหม่และให้เมื่อยเลยนะคะ แป้งเนี่ยเราก็แตะแต่ถ้าใกล้ตาจริงๆไม่เอาแป้งเข้าไปทาเห็นไหมคะเอานิ้วที่แบบมีกันแดดชื้นๆเมื่อกี้ค่ะไปแตะๆเกลี่ยๆนะคะเนี่ยที่ปากก็แตะๆเกลี่ยๆแบบนี้นะคะ ติงแล้วนะจ๊ะก็จะบอกว่ากันแดดของฟีโอน่าเนี่ยเติมระหว่างวันได้เพราะมีความเป็น primer อยู่ในตัวเสริมการแต่งหน้าปกป้องปัญหาฝ้ากระและริ้วรอยจ้า